อ่ะใครเปิดคลิป
ไปเลย
โตเปิด
แป๊บนึงนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงแดกอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยกินข้าวไว้ด้วย
โอเค
เปิดคลิปเร็วดิ
3 2 1สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็กลับมาอยู่อีกครั้งในช่อง Delete นะครับวันนี้เราอยู่ในเกมอะไรนะ
The Mimic
Mimic ในรายการช่องส่องวิญญาณ ไปกันเลย
โอเค ก็คือสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาเล่น Roblox แบบ The Mimic กันนั่นเอง ซึ่งอันนี้มันเป็นของช่วงเทศกาล Holloween นั่นเองเนาะ ซึ่ง The Mimic มันมีอัปเดตเกี่ยวกับ Holloween เข้ามานั่นเอง ซึ่งเป็น chapter พิเศษที่เป็น chapter เกี่ยวกับ Holloween โดยเฉพาะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะ แต่ว่าก็จะมาลองดูกันเนาะ โอเค
โอ้โหฟักทองขนาดนี้คงเกี่ยวกับตุ๊กตาบาร์
ไปดูกันเลยดีกว่า
ฟักทอง
บี้อะนะ
ฟักทอง
เรื่องงั้นก็ Let's go motherfucker โอ้โห
เหี้ยหน้ากู Roblox เลย
โอ้โห F
อือหือ
flat G
เฮ้ย
inventory เหมือนเดิม
อะไรคือเบิร์นวะ
เดิน
เผาไง
เผาอะไรอ่ะเผาอะไรวะ
เผา เฮ้ย มึงมาอันแรกนี่คือเป็นเขาวงกต
โอ้โห
ลง
เลย
โอเค นี่ไงต้องดูก่อนพวกมึงไปไหนอะ
อยู่ไปหาพวกมันเผาดีกว่าสำรวจสำรวจ
ไม่สำรวจห้องอ่ะ
โอ้ยโอ้ยมันติดอะไรเนี่ย
ไม่มีอะไรเลยว่ะ ไปดิ ไอ้เหี้ยกูว่าทางยาวอย่างนี้ไม่แน่เลยมึงเชื่อกูดิ
อู้ข้าง
เฮ้ย
เฮ้ยเสียง
หน้ามีคนสวดมนต์อยู่
เสียงไอ้สัส
โอ้เสียงจากเครื่องวิทยุนี่ไงเผา
เพลง
ไม่มันไม่ใช่เสียงจาก
เนี่ย
เดิน
วิทยุเว้ยรอบแรก
มันเป็นเสียงเดินเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเฮ้ย
อ้าวมึงไม่เผาอ่ะเผายังเผายัง
ขึ้นมาชั้นบน
เผาอะไรเผาอะไร
มึงของอะไรมึงยังไม่ได้เก็บของเลยมึงบ้าหรือเปล่าเฮ้ยข้างบนมีกล่อง
เผาตัวเองไง
ช่างสรรหาเพลง
ต้องการคีย์ สอง อุ้ยอุ้ย อุ้ย
อะไรอะไร
อะไรมึงดูดิ มันไปแล้วมันไปแล้วรีบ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 
ฮะมันตัวอะไรอ่ะมันคือตัวอะไรอ่ะ
มันเป็นตัวขาดอะไรสักอย่างเลยกูไม่รู้ไอ้เหี้ย
เช็ค
มีของอะไรไหมใต้เตียงโอ้
ไม่มี
มีกล่องมีกล่อง
โห แม่มึงอ่ะส่องใต้เตียงไม่เอานะเว้ย
เฮ้ยส่องใต้เตียง
เฮ้ยผีมา
ผีมาเหรอ
เช็คใต้เตียงเหรอ
เฮ้ยแล้วกูจะหลบยังไงอ่ะ
บ้าน
อ๋อ
ไม่มีที่หลบเลย
เฮ้ยเตียงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มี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 กุญแจมี
โอ้มีให้วิ่ง ใต้ มี
เก็บกุญแจ
ระบบส่องใต้เตียงด้วย
คีน
เก็บกุญแจเรียบร้อย
กูออกไงเนี่ย
เปิดอันนี้ปะเปิดอันนี้ปะเฮ้ยเปิดได้แล้วอะไรอ่ะ
inventory เปิดอะไร
หัวฟักทองว่ะหัว
เอาไปเผาไปเผา
เอาไปเผา
กูวิ่งก่อนละจ้ากูไปละจ้า
ไปเลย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 
เอา
เดี๋ยวกูไปดูทางขวาเพราะมึงไปดูทางซ้ายนะ
กูขอเผาแป๊บนึง
โอ้โหมันไปทางขวามันไปทางขวาไปทางซ้ายไปทางซ้ายมันเดินเป็น
เฮ้ยมึงเปิด inventory ยังไงวะ
ตัวจี
pattern
มึงเปิด inventory ยังไงอ่ะ
กด G กด G
กดตัวจี
お前はもう死んでいる。何？
เราต้องไปด้านซ้ายกับด้านขวามันไปบ่อย
โอ้เมื่อกี้ตกใจเลยวิ่งเร็วมากอ่ะกูนึกว่าหมา
เฮ้ยมันดูใต้ซิงค์ได้มึงไอ้เหี้ย
ห้องนี้มี something
เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอกุญแจแล้ว
เหี้ยว่าน
อุ้ย ว้าว
มันมีกุญแจอยู่เว้ยตรงนั้นน่ะมึงต้องแยกไปอีกฝั่งหนึ่งไอ้
กุญแจ
ไปทางขวาไปทางขวามันไปทางซ้ายมันเดินเป็น
เฮ้ยผีมาผีมา
pattern เราต้องรู้ก่อนว่ากุญแจหรืออะไรอยู่ตรงไหนอะแล้วเรารีบวิ่งเว้ยเพราะว่ามันเดินเร็วมาก
อุ้ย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 ผ่าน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  ใช่ปะ
เฮ้ยเจอกุญแจ
อุ้ยอุ้ย
มันไปทางขวาแล้วมันกำลังกลับไปทางเดิม
มือพีท พีทกุญแจอะไรกุญแจอะไร
กูจะรีบเก็บกุญแจแล้ววิ่งมาเฮ้ยมันจะได้ปะวะเฮียมันต้องมีที่ซ่อนบ้างดิไม่รู้
ทันเหรอ
เนี่ยที่ซ่อนก็คือห้องตรงนี้แหละ
ว่าทันเลย มันซ่อนไม่ได้มันเข้ามาได้มันมาแล้วไอ้เหี้ย
บ้านหลบหลังกำแพง
มันมาแล้วมันมาแล้ว ได้เหรอเฮ้ยไอ้เหี้ยรถเราก็ไม่ได้โอเค
เอ อลง
กูได้กุญแจแล้ว
เป็น key อะไรวะ key 3ไอ้กล่องเขามามันเป็น
โอ้โห
key 2เฮ้ย เฮ้ยมันผีมันไปทางไหนอะ
ไอ้เชี่ย ไปละมันไปละมันไปละ
ไปทางซ้ายไปทางซ้ายเร็ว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 เฮ้ยกุญแจอยู่นี่
ว่านมากับกูว่านมันไปทางซ้ายผีไปทางซ้ายผีไปทางซ้ายผีไปทางซ้าย
คีย์อีกคีย์หนึ่งต้องหาจากไหนวะเอ้ยคีย์สาม
โอ้ ไอ้
เอ้ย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 
เฮ้ยตอนนี้แหละ
ผีผ่านหรือยังอะอะไรเงี้ย
ผีมันไปทาง
เอ๊ะผีมันไปแล้วโต้
มันต้องมีที่หลบดิ
มันผีกำลังไปทางซ้ายผีกำลังไปทางซ้ายอู้เอ้า
เนี่ยพีทไปหามึงแล้วไปหามึงแล้ว พีทไปหามึงแล้วนะเว้ยผีอะ
เมื่อกี้กูรอไว้ให้ได้ 0.5 วิ
มันต้อง มีทางหลบดิวะ
ไปทางขวาแล้วผีไปทางขวาแล้วหลบลงไปซะ
ได้มาแล้วได้ key มาแล้วได้ key 2มาแล้วเปิด
สวย
ผีไปละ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 กูรีบไปเลยแล้วกัน
โอเคเผาได้2
โอ
ไปไป้ไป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 
ไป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 
แล้วคือถ้าเราเจอผีเราจะวิ่งเร็วเว้ยแต่ผีก็วิ่งเร็วกว่าเราอยู่ดี ผีกำลังไปทางซ้ายผีกำลังไปทางซ้ายมันไปหาพวกมึงแล้ว
รอ เอาหรอไอ้เหี้ยมาเด่นมันเห็นมันเห็น
มันไปหาพวกมึงแล้ว
มันไม่เห็นกูอ่ะ มันไม่เห็นกูไอ้เหี้ยเสร็จแล้ว
ทาง
เผาแล้ว
โอ้โหพลาดโอกาสเลยว่ะต้องรอใหม่มันไม่ทันว่ะ
เรียบร้อย
อ้าวว้าไปแล้ว
อ้าวเอาแล้วเหรอ
อะไรวะ
line up
Light up
โรงแรมอีกแล้วเหรอ
อ้าวกูอ่านไม่ทันสุดยอดไปเลยว่ะข้อความดีมากเล่นเป็นกลุ่ม
โอ้ย
โอ้
อุ้ย
โอ้
ผีตาย
อุ้ยผี
Nice.
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง2 นาที
จุดไฟเหรอ
8 candy
อุ้ย
นี่ไง
จุดไฟเหรอ
ไอ้แย่งอ๋อเติมไฟ
เติมไฟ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  ไอ้เชี่ย
อ๋อเติมไฟ
มันช่วยจุดไฟทุกดวง
นี่ไงชั้น2 อ๋อมันมีให้ขึ้นไปชั้น2เว้ยไม่คือมันให้เราจุดไฟให้ครบก่อนเวลาที่กำหนดเว้ยแล้วมันจะมีบันไดอยู่ทางซ้ายให้ขึ้นไปเว้ย
โอ้โห
นี่พวกมึงก็โง่ไปขึ้นลิฟต์กัน
เสียงมันขาดทุเรศอยู่แถวนี้อ่ะ
ชั้น3ชั้น3ว่านมาทางนี้ไปละรีบ
กูมาจุดชั้น3แล้วกูมาจุดชั้น3แล้ว อะไรมึงเอาลากมันมาอะไรเนี่ย
ถ้าเราอยู่ในไฟ
โอ้
เออ
ข้างหน้า แล้วเราลงตรงไหนเนี่ย
ขอเริ่มใหม่หมด
มึงรีบจุดไฟเลย
กูหาทางลงบ่เจอ
กูกด reset หนีแล้วกูไม่ไหว
เฮ้ยกูชั้นหนึ่งเอง เราแยกกันคนละชั้นเว้ยพวกมึงไปชั้น2เลยเดี๋ยวกูไปชั้น1 เอง
คือชั้นสาม กูตาย
ชั้นสองเร็วๆว่างที่
โอเค จุดหมดแล้ว
ผีโง่ผีโง่ผีโง่ไอพีทมาถ่ายช็อตเด็ดไว้ไอพีทชั้นสามตรงทางบันไดเลยเว้ย
ตรงไหนวะ ไหนวะไหนวะ
ไหนๆมึงเห็นไหมมึงเดินมาตรงนี้เว้ยมึงเดินมาตรงนี้
เฮ้ยเนี่ย กูเตรียม
อย่าบอกนะอีก 2 นาที
โอเค
ยื้อไฟเว้ยมึงต้องยื้อไฟ
เฮ้ยเดี๋ยว มีห้าชีวิตคืออะไร
อะไรวะ Will attack you if อ้าวโอ้โหมันก็เร็วเกินไอ้เหี้ยไม่รู้
อะไรนะ
อุ้ย
ยังไงมึงไม่เห็นเหรอไอ้
ด้านขวาล่าง
quest อะเราต้องไปตาม quest
ใช่
อ๋อจริงด้วยแยกกันแยกกัน
แยกกัน แยกกันเราอยู่รวมหมู่เราตายเก็บแรงไว้วิ่งเท่านั้น
กูไปด้านหลังกูไปด้านหลังมึงไปด้านหน้ากูจะไปด้านหลังเฮ้ยมึงไอ้เหี้ยมันเป็นหญ้าสูง
เก็บแรงเอาไว้วิ่งเท่านั้น ข้าวโคตรสูงเลยทำไมข้าวบ้านกูไม่สูงขนาดนี้วะ
เย็บแค่เย็บแค่บอสตัวมันเริ่มเลย
ไอ้
จริงเหรอ
ไฟที่พักกินไป
ใช่ใช่ใช่จุดไฟที่พัมกินเว้ยกูจุดไปแล้วกูจุดไปแล้วกูจุดไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหแต่ละที่แม่งโคตรไกลอ่ะไอ้ว่าน
เดี๋ยวกูรีบจุด เลยเดี๋ยวกูรีบจุด
มันโยนไฟบอสใส่กูอ่ะ
ไอ้พีทไม่มี3 จุดเองไม่ใช่เหรอวะมันก็หมดแล้วนี่
โอ้ย
หมดแล้ว
อุ้ยบอสตีโคตรเจ็บอ่ะบอสตีโคตรเจ็บอ่ะเฮ้ยกูรอบอสให้พวกมึงอยู่เว้ยพวกมึงไม่ต้องกลัวเว้ยตอนนี้กูจ้องตาบอสแบบ
โอเคได้ได้ได้
eye to eye จุดเรื่อยๆไปเลยเดี๋ยวกูยืน AFK กับบอสเอง
เมื่อกี้มันเขียนบอกอะแต่มันเร็วเกินอะกูไปจำตำแหน่งด้านซ้ายนะกูว่าในบ้าน
นี่ไง ขวาละกูทางขวาละ
หลบได้ในบ้านหลบผีได้
ไปหาพวกมึงแล้ว พวกมึงอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาบอกกูมา
อยู่ขวากูอยู่ขวา
กูอยู่ซ้าย
เอาคนแรกที่มันพูดนี่แหละ
ไอพีทมึงอยู่ขวา
ไอเวน หรอ
มึงเอาไปประจำทางซ้ายทางขวาเป็นหน้าที่กูมึงไปตรงกลางไปว่า
มันมา โอ้ไอเหี้ยตัวอะไร
เฮ้ยกู
เฮีย
เนี่ย
ตรงกลาง
โคตรใหญ่เลยตัวเฮียอะไรเนี่ยโคตรใหญ่เลย
Ghost Rider Ghost Rider อู้
โอ้ อะไรเอามันตีเราได้ด้วย
อู้ อู้
ใช่ใช่มันตีได้เว้ย
อู้อู้เจ็บเจ็บ
เฮ้ยเราต้องอยู่ใกล้เสียงเพลงเราต้องอยู่ใกล้เสียงเพลง เอาหูมาแนบกับเพลงพีทเอาหูมาแนบกับเพลง
ได้แล้ววะ ได้แล้ว
กูอยู่ตรงกลางนะ
อู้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 กูจะตายอู้อู้
ไอ้เชี่ยกูจะตาย
กูก็จะตาย
เฮ้ยจะเดินไปเดินมาดิให้มันไปดิไอ้เหี้ย
กูจุดอ่ะกูจุดแล้วอ่ะ
อู้อู้อู้กูตาย
เกิดอะไรอยู่เว้ย
อู้มันมาหากู อู้ อู้มันมาตรงกลาง
ไอ้เชี่ย
เชี่ยเชี่ยมันมาหากู
กูไปทางขวาดีกว่าเดี๋ยวกูไปจุดทางขวาไอ้พีท
มันมาหากู มันมาหากู
จุดทางขวาไปจุดทาง
มึ
โอ้อู้อู้
ขวา
งไปเรียนเรื่องทิศทางมาใหม่นะพีท
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาหากูมันอยู่ตรงกูมันอยู่ตรงกูพวกมึงจุดเลยพวกมึงจุดเลย
ตรงไหนอะตรงมึงอยู่ตรงไหนอะ
จุดตั้งนานแล้วจุดตั้งนานแล้ว
มันอยู่แถวกลางๆเว้ยมันอยู่แถวกลางๆมันตาม
เดี๋ยวกูจุดทางขวาเดี๋ยวกูจุดทางขวาเดี๋ยวกูจุดทางขวาเดี๋ยว
กลางตรงกลางไปแล้ว
กูมันตามกู มันตามกูโอเคมันค้างอยู่ตรงนั้นอะ
มึงไปจุดทางซ้าย
เออไปเลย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 
แล้วกูกำลังจะตายกูตายแน่กูตายแน่นอนอย่างนี้
ต่อไปทางซ้าย
โอ้โหไอ้เหี้ยเราต้องห้ามมองมันปะใช่ไหม
เกี่ยวเหรอ
ไม่รู้ดิพอกูมองใส่กำแพงแล้วกูไม่โดนอะไรเลยอะ
ใช่เหรอ เกี่ยวเหรอ
อ่ะโดนไอ้สัตว์เรามีชีวิตไม่เยอะเว้ยคือถ้าเรามีชีวิต
ไปคนเดียวไหมล่ะ
infinity เนี่ยอันนั้น
แม่มึงอ่ะ
สี่วิสี่วิสี่วิสี่พอ
กลับไปดู ตรงกะกลับไปดูนั่นตรงฟางก่อนจบแล้วจบแล้ว
คืออะไรอ่ะกูไม่เก็ตอ่ะเนี่ยมีบอสมีผีอยู่ตรงนี้
จบแล้ว อะไรอะตรงกลาง ฮะ
โอ้โหอะไรวะ
มันจบแล้วจริงๆเนี่ยมันไม่มีอะไรให้เราทำแล้ว
อ๋อ
โอ้ยไอ้บอส
เอ๊ะอะไรวะแม่มึงอะแค่นี้
อะไรอะเฮ้ย
ก็คุยอยู่เนี่ย
The Mimic Halloween จบแล
เฮ้ย เห็นหน้าหัวเราขาดด้วย
้
อ้าว
ว
หลอกให้กูเสียเวลาเนี่ย
ไม่เห็นน่ากลัวเลยว่ะ
<laughs> จบแล้วเจ็บคอเลยอ่ะ
ไม่เห็นจะน่า